โอ้ สาธุ สาธุ โอ้สาธุ โอ้สาธุ
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม
พระธรรม พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว เป็นความจริงแท้งามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดสัน ทิฏฐิ ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดได้ด้วยตนเอง ผู้ใดปฏิบัติผู้ใดบรรลุย่อมเห็นประจักษ์ได้ด้วยตนเอง ไม่ต้องเชื่อตามคำของผู้อื่น ไม่ปฏิบัติก็ไม่บรรลุ ผู้อื่นจะบอกก็เห็นไม่ได้ ผู้ใดปฏิบัติเห็นได้ด้วยตัวเอง กาลิโกไม่ประกอบด้วยกาล ไม่ขึ้นอยู่กับกาลและเวลา พร้อมเมื่อใดบรรลุได้ทันที บรรลุเมื่อใดเห็นผลได้ทันที อีกอย่างว่าเป็นจริงอยู่อย่างไร ก็เป็นอย่างนั้นไม่จำกัดด้วยกาล เป็นธรรมะที่ปฏิบัติได้ และให้ผลได้ไม่จำกัดกาลเวลา เอ หิ ปัดสิโก ควรเรียกให้มาดู เชิญชวนให้มาชมและพิสูจน์ หรือท้าทายต่อการตรวจสอบ เพราะเป็นของจริงและดีจริง โอปันได้อยู่ ควรน้อมเข้ามา มาไว้ในใจน้อมใจเข้าไปให้ถึง ด้วยการปฏิบัติให้เกิดมีขึ้นในใจ หรือให้ใจบรรลุถึงอย่างนั้น ปัญจตังนาภิตัพโพวินยูหิ อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน จะพึงรู้ได้เป็นของจำเพาะตน ต้องทำจึงใสได้เฉพาะตัว ทำให้กันไม่ได้ เอาจากกันไม่ได้ และรู้ได้ประจำที่ในใจของตนเองนี้เอง